คดีเหรอคะก็ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดห้าคดีของพี่ลูกหมีนะคะที่ฟ้องศาลไปก็มีคดีฉ้อโกงนะคะแล้วก็มีคดี ผิดสัญญาเงินกู้นะคะที่ทำเช็คสัญญาไว้กับเรานะคะแล้วก็หมิ่นประมาทเนี่ยสามแต่ถ้ารวมกับทนายกุ้งด้วยอ่ะทนายกุ้งเขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทไปหนึ่งค่ะตอนนี้ก็เป็นหกคดีถ้ารวมกับทนายกุ้งนะคะ
เราฟ้องเขาหกแล้วเขาฟ้องเราเท่าไหร่คะลูก
เขาฟ้องเราเนี่ยเอ่อเหมือนเขาฟ้องเราที่โรงพักนะคะก็ก็หลายอยู่ค่ะเขาก็ฟ้องเราหลายอยู่หมิ่นประมาทค่ะเป็นหมิ่นประมาทอย่างเดียวค่ะเวลาเรานัดแต่ละครั้งของศาลเนี่ยค่อนข้างนัดทีเป็นเดือนครึ่งสองเดือนเนี่ยพี่ว่าปีนี้จะไม่จบเอาเพราะว่าศาลก็ยุ่งมากทนายฝั่งเราก็งานยุ่งใช่ไหมคะแล้วก็ทนายฝั่งเขาก็งานยุ่งพี่ว่าจะไปจบเอาปีหกเก้าเอาสิคะเพราะว่ามันมันมันหลายคดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็พร้อมสู้ถึงปีหกเก้าเลย
เราพร้อมสู้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเรา อยากให้เป็นตัวอย่างของของของสังคมอ่ะเนาะว่าการที่ใครเอาเงินคนอื่นไปแล้วก็บิดเบือนประเด็นน่ะ
จะจะกี่ปีก็สู้
ก็กี่ปีก็สู้ค่ะเพราะว่าหลักฐานเราค่อนข้างพร้อมมากๆ